หากพบผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือสงสัยภาวะหยุดเต้นนะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ แล้วก็ให้การช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะคะ หนึ่ง คือลองเรียกดูการตอบสนองของผู้ป่วย สอง ดูอัตราการหายใจนะคะ หากผู้ป่วยไม่ตอบสนองหรือไม่หายใจหรือมีการหายใจหอบลึกนะคะ ซึ่งเข้าได้กับว่าผู้ป่วยมีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะคะ ให้รีบทำการโทรหากู้ชีพหรือ หนึ่งหกหกเก้า ให้เร็วที่สุดนะคะ จากนั้นให้ตามหาเครื่อง เอ อี ดี ที่ใกล้เคียงที่สุดและนำมาไว้ข้างผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เริ่มทำการกู้ชีพด้วยการปั๊มหัวใจนะคะ กดไปที่บริเวณกลางหน้าอกของผู้ป่วยนะคะ ให้ลึกและเร็วค่ะ จนกว่ากู้ชีพจะมาค่ะ และติดเครื่อง เอ อี ดี เพื่อดูว่าผู้ป่วยจำเป็นจะต้องถูกการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าหรือเปล่าค่ะ หากมีอาการดังกล่าวนะคะ หรือพบเห็นผู้ป่วยที่สงสัยภาวะหัวใจหยุดเต้นนะคะ ให้โทรแจ้งที่ หนึ่งหกหกเก้า กู้ชีพหรือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ เพื่อที่ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ลดภาวะที่จะมีสมองขาดเลือด ที่จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะ